สวัสดีครับ BG Sport ขอนำท่านมาชมเกมแข่งขันศึกบอลเจลีก สาม นะครับ เป็น matchday ที่ สิบหก ของฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ครับ เป็นการเจอกันระหว่างนาราคลับครับ จะลงสนามเจอกับ เอส ซี ซากามิฮาระนะครับ
จะเป็นใครครับวิ่งเข้ามาเปิดไปเสาแรกจังหวะนี้มงย้อนกลับมาแล้วก็สะบัดอ้าวเข้าไปเลยครับ
ได้หยอด โอ้โห ขึ้นนำเลยครับ นาราคลับครับ โอ้โห นี่ครับ ลูกเปิดของนากาชิมะครับ เปิดไปเสาไกลครับ แล้วก็มงตั้งมา โอ้โห เป็นผู้เล่นหมายเลข ยี่สิบสาม ครับ โคตาดีครับ ลูกขึ้นนำของนาราคลับก็มาจากลูกฟรีคิกนะครับ มาดูทีมเยือนกันบ้างนะครับว่าจะได้ประตูจากลูก set piece หรือเปล่าเล่นสูตรครับ แล้วก็หลอกวิ่งมายิงติดฉลับโอ้โห จังหวะ สองซ้ำไม่ได้ครับโอ้ยังไม่ได้ประตูตีเสมอครับสำหรับทีมเยือนซากามิฮาระครับ บอลโตกลับมาอิโตะแย่งบอลไปได้จะไปด่านสองแทงมาได้หลุดไปเหมือนกัน แล้วก็ได้ยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหตามตีเสมอได้สำเร็จครับ หนึ่งหนึ่ง ครับ จากการยิงของฟูจินุมะครับสำหรับทางซากามิฮาระครับ
เนี่ยไปพลาดกันเองครับแนวรับของนาราคลับครับสกัดบอลไม่ขาดครับก่อนที่จะมาเข้าทางฟูจินุมะครับหลุดเข้าไปแล้วก็ยิงไม่พลาดครับซากามิฮาระตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับนาราคลับเสมอกับซากามิฮาระอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ เปิดออกมาที่ยาเมสกะยาเมสกะเลี้ยงจี้สายมีว่างให้มาแล้วก็ได้ดีเรียบร้อยเลยครับโอ้โหสองประตูต่อหนึ่งครับ ขึ้นนำอีกครั้งครับจากการยิงของโอคาดะ
โยเมสกะเนี่ยพาบอลตะลุยขึ้นมาแล้วก็มองหาเพื่อนครับ แล้วก็จ่ายทะลุมาจังหวะนี้จิ้มเข้าไปเลยครับทางด้านของโอกาดะครับ
ไม่จับเลยครับยูกิโอกาดะครับ ดูลูกเตะมุมกันก่อนนะครับเปิดมาแล้วก็ได้ ติดไม่โดนแล้วก็ได้ซัดไกลแล้วโอ้โหมีฉลับ ซ้ำอีกทีไม่โดนได้ซ้ำอีกทีโอ้โหลูกยิงของฟูจินุมะครับข้ามคานโอ้โห เกมรุกคนสำคัญครับของทีมเยือนเอาจับบอลได้จังหวะสองได้ไปต่อแล้วก็ได้ซัดโอ้โหบอลตรงตัวครับลูกยิงของโอกาดะครับ ได้เปิดไปอีกทีแล้วก็ได้โขกสะบัดโอ้โหเกือบเข้าครับ บอลหลุดกรอบไปนิดเดียวครับลูกโหม่งของฟูจินุมะครับ แล้วก็ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับนาราคลับครับทำได้ครับเอาชนะซากามิฮาระไปสองประตูต่อหนึ่งครับ